สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าสู่ช่วง ไขความลับซากุระค่ะ ทุกคนช่วยไขความลับซากุระหน่อยนะคะว่าทำไมซากุระถึงเป็นแบบนี้ เรื่องที่หนึ่งรถสีขาวอันนี้เป็นของใครกันนะ อืม ของใครก็ไม่รู้อ่ะ เราชอบขโมยไปเล่นละครสั้นตลอดเลย <laughs> แล้วทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงหลับตาและเดินไปเดินมารอบเมือง ทำไมเธอไม่ปวดขาหรอ ฮะ ช่วยไขความลับหน่อยค่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็เช่นกัน ทำไมถึงหัวเราะห้าห้าจุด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  แล้วก็เดินไปเดินมารอบเมืองเหมือนผู้หญิงหลับตาคนนั้นเลย ทำไมทำไม เด็กบ้านนี้ทำไมเขาอยู่กันสองคน พ่อแม่เขาหายไปไหนกันนะ ทำไมทำไมล่ะ พวกเขามานั่งเดทกันเหรอ ทำไมพวกเขามานั่งทุกวันเลย เข้ามา เข้ามากี่วันเขาก็นั่งตรงนี้ทุกวันเลย หรือเขามาเดทกันหรือเขาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ ทำไมบริษัทนี้พนักงานทุกคนหน้าเหมือนบริษัท เฮ้ย ทำไมหน้าเหมือนประธานบริษัทจังเลย เนี่ย หน้าเขาเหมือนบอสใหญ่มากเลยอะทุกคน เหมือนทุกคนเลย และเกมนี้ทำไมถึงมีเงินหล่นอยู่ทุกๆ อยู่ทุกๆที่เลย ทำไมทำไม รูปปั้นสีขาวตรงนั้น ทำไมเขาถึงต้องมาทำร้ายเราด้วยล่ะ และ รูปปั้นสีทองที่อยู่ในห้องนี้ เรากลางคืน ทำไมเขาถึงมาทำร้ายเรากันนะ และทำไมถึงมียันแปะไว้ด้วย ห้องนี้ตอนกลางคืน มีโครงกระดูกมานั่งกินชา ทำไมล่ะทุกคน ใครเป็นเจ้าของฟาร์มแห่งนี้กันนะ รู้ไหมคะ หรือสัตว์ทั้งหมดนี่เป็นเจ้าของกัน หรือแกวัวแกเป็นเจ้าของใช่ไหม หรือแกไก่ ไก่เป็นเจ้าของใช่ปะ หรือแกแพะเป็นเจ้าของใช่ปะ ไปไหนไปไหน สวัสดี และบ้านนี้เป็นของใครกันนะ บ้านนี้เป็นของใคร <gasps> มีบ่อออนเซ็นข้างหลังด้วยจ้า แล้วทำไมเจ้าสาว เวลาเราทำร้ายเขา หรือเราทำอะไรเขา เขาจะกลายร่างเป็นผู้ชาย หรือไม่ก็เราไปแต่งตัวให้เขา เขาจะกลายเป็นผู้ชายทันที <gasps> โอ้ my god ขนลุกมากค่ะ นี่มันเกมซากุระหรือเกมอะไรเนี่ย บ๊ายบายนะคะทุกคน